Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับ EarthZahst นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH เนาะก็ เดี๋ยววันนี้นะครับมาเริ่ม หอคอยบททดสอบกันนะครับหรือว่าหอคอยขวากันดีกว่านะครับซีซั่นนี้นะครับเป็นซีซั่นที่8เนาะนี่ก็จะมี ได้กรอบนะครับโปรไฟล์ใหม่นะครับสีคล้ายๆซีซั่น6เลยนะที่เป็นสีม่วงนะแต่ดูวันนี้น่าจะสวยกว่านะครับ เดี๋ยวมาลุยกันนะครับเริ่มชั้น1กับชั้น2ก่อนนะครับผมวันนี้เนาะ ชั้น1นะครับ นี่ เราก็6ดาวไปเลยนะครับ ที่ใช้กันก็จะมี ทีมประมาณนี้เนาะที่เราใช้กันนะครับแต่จริงเราไม่ต้องตามเป๊ะก็ได้นะเป็นทีมกายภาพก็ได้เลยนะครับ กายภาพ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวดู preset เราหน่อยนะครับ ทำไว้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นี่ใช้ทีมนี้ก็ได้นะ วางไป เป้า
ดวงดาวจะสถิตถ้าเป็นเรื่องสนุก
อ่ะ แล้วก็มาใส่ อีก3เหรียญนะ3เหรียญในรอบนี้ดูก่อนนะครับว่าเราโดนอะไรบ้าง ใส่มั่วไม่ได้เหมือนกันนะทีมมีตาบอดนะครับ มีตาบอดเนาะนะครับ เริ่มต้นเนี่ย2 turn นะ ตาบอดก่อนเลยนะครับก็2 turn แล้วก็มีคุ้มกันเดทกับมีในเรื่องของ นี่ ความเสียหายโดยตรง มากกว่า 10% อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะดูแค่ว่าเราโดน CC อะไรนะครับในรอบนี้นะครับตาบอดแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมใส่อันนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมี นี่นะครับเอลิเซียไว้ล้างได้ มาดูกัน โบเอลิเซียผมล้างเลย บนก็ได้ล่างก็ได้นะเอลิเซียนะครับ ไป เฮ้ยเราต้อง6ก่อนสิลืม เมื่อกี้ผมน่าจะลืมติ๊กไอ้นี่เนาะ ลืมติ๊กตกลงนะครับ <laughs> เลือกถ้วยแล้วแต่ลืมนะ อ่ะลองอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่ามันจะง่ายไปอ่ะ ปรับใช้โอเคนะไปเริ่มกัน เริ่ม แล้วจักรพรรดิคายรูดล่างอ่ะดิ ฝั่งหนูเป็นทีมถึกเนาะ หิน ซึม สวย มาคงทุบ โอ้ ล่างคางุระตัดฮิว
ของศัตรู
แล้วหงอคงทุบอีกทีนึง โอ้ ยิวต่อเนื่อง ใบดิ ติดไหม สวย แม่นด้วยดิ ไอ้ยาละก้อนแม่งอย่างแม่นเลยโอเค เดี๋ยวเราลูดเลยดีกว่าเนาะ แต่ไม้คายลูกบนขจัดมัด ซึมหายไปแล้ว รู้บอ ล่างอีกทีนึง อ๋อ ผมว่าถ้าเล่นนูเองน่าจะง่ายกว่านี้เนาะ หินไป โอ้ โหสวยจัด สวยเลยและโอ้เรียบร้อย นี่โคตรสวยนะ เรียบร้อยนะครับ ที่จริงทีมเนี้ยผมว่าโควิดน่าจะเล่นง่ายกว่าเนาะเอาทีมเวทลง ชั้นหนึ่งอะเนาะเพราะว่ามันเป็นแท้งไง แต่นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ นะครับ ก็สำหรับของนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้แฝดเนาะบันแอนบันเซลเนี่ยผมเล่นเป็นเซต อะไรเซตหลายเซต ผู้บัญชาการนะครับผมเน้น ATK เยอะนะเพื่อที่จะสร้างโล่นะเอาเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น support นะครับเอาไว้สร้างโล่ให้กับเพื่อน ส่วนหงอคงนะครับผมใช้เป็นเซต ไฮด้านะครับ เซตตีบอส ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเซตจุดอ่อนนะครับตอนนี้ เอลิเซียก็เป็นเซตต้านทานเนาะเอาไว้ลบได้นะ เวลาเราโดน CC หรือว่าเอฟเฟกของถ้วยเนาะ เอลิเซียกดทีเดียวล้าง แต่ก็ไม่คายนะครับ เป็นจุดอ่อนไปเลย แล้วก็แหวนนะแหวนผมใช้เป็นอำนาจนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นเข้าเป้า หมอผีเข้าเป้า100โอเคนะครับสัตว์เลี้ยงก็เป็นเจ้าตัวของอีลีนนะ ประมาณนี้นะครับชั้นแรกไม่ได้ยากเนาะ โคตรง่าย sniper ก็ ใช้ทีมนี้เนาะ จัด skill ปึ๊บปึ๊บ buff ก่อนนะครับ debuff แล้วก็ค่อยตีเนาะ ลูดี้ยกโล่ สวยจับ เอื้อ แรงเกินเบอร์
มันแข็งแกร่งกว่าเดิม
ปึ๊บ
ขอบอก
ปิกิตบัฟ
สั่งลาไว้ได้เลย
เอื้อโอ้แม่งโคตรแรงอะนะ แล้วสิ ใครนะ โอ้โห แม่งยิงรัวเลยอะ เดี๋ยวอินฟัง ต้องฮิวแล้วจังหวะนี้ โอ้โหแล้ว ลาเชลไปก่อนเพื่อนเลย ลาเชลฟันล่าง อิน ดูดิยกโล่ขึ้นมา ต้องไหวนะ แล้วลาเชล สวย อย่าเพิ่งตาย โอเคยังไม่มีใครตายนะถ้ามีตายนะเมื่อกี้แม่งอีกทีนึงแน่เลย ถือว่าสวยอยู่ใช้ได้ ปัน
จงเริงระบำปิดท้าย
ไว้
อย่างงดงาม เปลวจงมอดไหม้ แห่ง
ยิว
นี่ บทเพลงแห่งการรักษา
เรื่องมา ปิดฉาก ปิดฉากแล้ว
เปลวจงหายไป
โย่ เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ52เดินนะชั้น2นะก็เป็นชั้นที่ตัว ละคร damage หลักเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับก็คือ เซอินนะครับถ้าตีได้แสนขึ้นเนี่ยโอ้โห เล่นง่ายสบายแน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็วันนี้มาตี2ชั้นนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับกับ Pay to Win Top Up นะครับบริการเติมเกมอัตโนมัติ24ชั่วโมงนะครับถูกสะดวกปลอดภัยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับของพี่ปอยครับ CPU เนาะเป็นฟิล์มกันรอยโทรศัพท์นะครับ iHAVEFiLM นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ